สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ปี สองพันหกสิบหก นะครับ เครดิตโจทย์จากในกลุ่มคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ โจทย์พูดถึงลูกบาศก์ขนาด หนึ่ง ลูกบาศก์หน่วย ที่เท่ากันทุกประการทั้งหมด ห้า ลูกครับ นำหน้าแต่ละหน้ามาต่อกัน แล้วนำมาบรรจุในกล่องลูกบาศก์ขนาด แปด ลูกบาศก์หน่วย โดยมีอย่างน้อยหนึ่งด้านของลูกบาศก์สัมผัสกับกล่องนะครับ โจทย์ถามว่าสามารถบรรจุได้กี่วิธี โดยถ้าพลิกหรือหมุนจะได้รูปซ้ำนับเป็นวิธีเดียวกัน ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับ เราสามารถวาดกล่องลูกบาศก์ขนาด แปด ลูกบาศก์หน่วยได้ดังนี้นะครับ ก็คือจะเป็นประกอบด้วยหน่วยย่อยๆเนี่ยเป็น สองคูณสอง แล้วก็คูณสองนะครับ กว้างยาวสูงคือ สอง หมดเลยหน่วยนะครับ แล้วก็พอตัดเป็นหน่วยย่อยๆเนี่ยมันก็จะมีลูกบาศก์ย่อยๆเล็กๆอยู่นะครับ ทั้งหมดขนาด หนึ่ง ลูกบาศก์หน่วยนะครับ มีทั้งหมด แปด กล่องย่อยนะครับ โดยจะนำลูกบาศก์ขนาด หนึ่ง ลูกบาศก์หน่วยที่เท่ากันทุกประการ ห้า ลูกเนี่ยครับไปบรรจุข้างในเนาะ โจทย์ถามว่าจะได้กี่วิธีนะครับ มาถึงตรงนี้ใครที่อยากลองไล่ดูก็ลองไล่ดูนะครับ ค่อยๆคิดไปเนาะ เออเป็นเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างคิดตรงไปตรงมาว่าเออควรจะลองไล่วิธีดูนะครับ แต่ว่ามีทริคอื่นไหมที่อาจจะทำให้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะครับคำว่าทริคหรือแนวคิดที่ผมพูดถึงก็คือ ลูกบาศก์ที่มีขนาด หนึ่ง ลูกบาศก์หน่วยที่เท่ากัน ห้า ลูกนะครับ ถ้านำไปบรรจุเนี่ยคำว่าบรรจุเนี่ยห้าลูก ดังนั้นจะมีพื้นที่ว่างทั้งหมด สาม ลูกนะครับ ที่สามารถบรรจุเพิ่มได้ให้ครบเนาะ ดังนั้นการที่มองว่านำไปบรรจุ ห้า ลูก เรามองอีกแบบหนึ่งง่ายกว่าก็คือ เราไม่บรรจุอีก สาม ลูกได้กี่วิธี สามารถมองแบบนี้ก็ได้นะครับ พื้นที่ว่างที่ว่างอีก สาม ลูก เราทำให้ว่างได้กี่วิธีนะครับสำหรับ สาม ลูกที่เหลือ ผมมองว่ามันน่าจะคิดเลขได้ง่ายกว่ากับการนำห้าลูกไปบรรจุ เรามองว่า สาม ลูกที่ถูกทำให้ทิ้งว่างไว้ ในตัวกล่องแปดลูกบาศก์หน่วยน่าจะง่ายกว่านะครับอพอคิดแนวคิดได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะร่างตำแหน่งที่เราจะปล่อยทิ้งว่างไว้ได้ประมาณ สาม วิธีดังนี้นะครับ อันนี้วิธีแรกนะครับก็คือเป็นตัว L ตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเลือกตัว L แบบไหนแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบนี้ก็ตามพอเราพลิกไปพลิกมา มันก็จะได้แบบเดิมแบบนี้อยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งวิธีแล้วนะครับ วิธีถัดมาครับ อันนี้เป็นวิธีที่เรายังคงเสาตรงนี้ไว้อยู่นะครับ ด้านเดียวกันเนี่ยจะจะมีเสาตรงนี้ไว้อยู่นะครับ ฝั่งนี้เนาะ จากนั้นก็คือเราก็จะเลือกตำแหน่งนี้ออกมานะครับ ตำแหน่งหนึ่ง นะครับ ก็จะได้วิธีนี้นั่นเอง จะเห็นว่าถ้าเรายังเลือกเสาตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีก้อนตรงนี้เก็บไว้อยู่นะครับ จะเห็นว่าพอเราพลิกดูครับ มันก็จะซ้ำกับวิธีนี้อยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็ลองลองพลิกดูกลับด้านดูนะครับ จะเห็นว่าเออ ตรงตรงเสาตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ตรงกล่องตรงนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ จากนั้นผมก็หมุนพลิกมา ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่าเสาก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วกล่องก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนั่นเอง ก็จะเป็นวิธีเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เว้นว่างไว้วางเฉียงกันนะครับ ก็คือเว้นว่างไว้เฉียงตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเออจับคู่แบบไหนก็ตาม หรือว่าจับแบบไหนก็ตามเนี่ยครับตำแหน่งที่ว่างไว้ก็จะได้แบบนี้อยู่ดีนะครับ ดังนั้นเราก็จะมีได้คำตอบแล้วนะครับว่า การนำลูกบาศก์ขนาดหนึ่งลูกบาศก์หน่วยที่ที่เท่ากันทุกประการทั้งหมดห้าลูก นำหน้าแต่ละหน้ามาต่อกัน แล้วบรรจุในกล่องลูกบาศก์ ขนาดแปดลูกบาศก์หน่วยเนี่ยครับ จะได้ว่ามีวิธีเท่ากับจำนวนวิธีในการเว้นว่างไว้เท่ากับปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วยสามตำแหน่ง เอ่อโดยวิธีที่ทำได้เนี่ยก็จะเท่ากับสามวิธีนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ข้อนี้ตอบสามวิธีนะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ